กระแสข้าวติดเล็บ ไม่ได้รีบปรุงรสเฉย
นี่ กระแสข้าวติดเยอะมากเลย
กัดกินลูกกัดกิน
ลงเห็ดเยอะๆแพ้อีใหม่
เออกัดกินอร่อยอร่อยอร่อย
เออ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 
กัดตุ้ยเลย
อย่าเร่ง อะไร
ตุ้ยเลย
โอเคโอเค
อย่าเร่ง
กัดกินแม่
โอเคโอเคลงให้แล้ว
กัดกินกินหน่อยแล้วอร่อยอร่อยอร่อย
ครับ ใส่ตอง
หมูหมดแล้วเหรอ
อยากกิน
แซ่บจ้ะ
ใช่เหรอ
เก็บก็หาอยู่
ทำไมมันสูงจัง กำลังละหาข้าวเที่ยง
ไม่ได้เอาน้ำให้ไหนไหนน้ำนะ
หายตัวไปไหนเพชรมีหมูมีหมูแบ่งหมู
เบิ้งเบิ้ง
หมู
มือไม่ได้เลย
พี่พี่น้ำเนี่ยพี่ลูก
โอ้ บอกเลย
โอ้
โอ้ยยอมมันอีวันเห็นเตะตะปู
ยก็หาตั้งนาน
เอานั่นล่ะ
ก็ไม่รู้นะว่าใครจะไป
อายุคนนี้อยู่
อ้าวมันไม่อยู่รอง ฮะ
ไปพอนะนะ
โอ้
เอายอมละ
แลนไปนำพุละ
เอาละ
โอ้ยบอกต้องขอ
เฮ้ยไปเบอร์เฮ้ยไปหากินไหม
อยากกินสีขาวๆมันเป็นไหน ดูนี่ตองเอาไปนี่ขอแถวบึ้งไม่
อันนี้ของเขาละ
อ้าวสุกแล้วเหรอ ลองแบ่งแบ่งเอาไปใส่หม้อใส่คนละขาว
ไม่ไม่ไม่เบิ้ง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 
สีขาวอันเนี้ยไม่ถูกสีขาวผ้าผ้าคีริ้วนี่เหรอ
กินนมมีลาย
ใช่แล้ว หมายถึงหาในซุปตั้งอ่ะ หาในหมูกระทะ เอาลงให้
เอาอะไรไหมทางนั้นน่ะจะลงให้
นี่นี่
เงี้ยเงี้ยโอ้ยเงี้ยเงี้ยเหรอ
ฮะมันหมดแล้ว
ข้าวหมูที่ร้านนี้ ที่บ้าน ไม่คิดว่า
มันถมไปแล้วค่ะเจ้า
เอราเอรา
มันหมดเลยมันหมด
ไปลงเฮินแล้วเขาถมไปแล้ว
อยู่ข้างล่าง
มีขวดนึงไปไหน ขวดที่ยัง
ของใครเนี่ย
เออเออแก
ของเตาแตง
จักหายไปไหนแล้ว ค่อย
ให้น้องอันได้ไหม
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
น้องไง
สามสิบกีบ แล้วขวดตรงนี้ละไง ขอแค่มันไม่ให้ก็พอ
น้องกินเลยลูก เดี๋ยวมัน โอ้
มันยังมีหมู
ไหนยายเจาะให้ เฮ้ยช้อนเนี่ย ให้เอาลูกให้เอา
เออ
อุ้ยเอาช้อนมาลูกเอาเอาตัวนี้อ่ะ พอแล้วลูกกินแล้วได้แล้ว
หลับ
อันพี่พี่เคยแน่เด้ออันตัวนั้นน่ะ
ขาวๆนะ
เออพี่เคยแน่อันนั้น
ไม่ยายเปิดให้ลูกเปิดกัดกินเลยเด้อ
ต้องย่างหมูซอนเด็ดหรือวะ
อันเพชร
เออ
พี่เธอแน่อันนั้นน่ะเอออารมณ์แบบนั้นเออแบบนั้น
พริกอันเนี้ยแมงกะพรุน เรียกว่า
ไม่ไหนวะ
เออ
ฮะ
อะไรลูกกินไม่ได้มันกัดปาก
เอาอันนี้ไงปะการัง
โตได้ไม่กิน
เรียกผิดแล้วก็ควรจะ
กินแล้วบอกเออกินแล้ว กิน
ฮัลโหล
กินตัวนี้ลูกกินตัวนี้
กินนะ
กินตัวนี้ลูก
ไม่กินบอกกะเพรา
ตัวนั้นมันจะกัดปาก
เรียกกะเพรากัน
เพื่อจะกินกับข้าวเจ้ากัน
ฮะ
เขาไม่กินกับข้าวไหน
กินกะเพราไม่ได้บอก
ไม่ได้
ได้อยู่เด้อ
ฮะ
มันไม่อร่อย
ได้อยู่
นั่นเป็นธรรมเนียมของเขาเขาใส่เขียน
เห็นเห็นเยอะ
เออ
แล้วแต่คนละเยอะ
เอา เขาท่วง
อันนี้เยอะกับข้าวกัน
อันนี้
อืมอืม
กินกะเพราไม่ได้หมอนทอง
เอาดูได้หมูดับได้
หมอนทอง
เปิดบงบงไปเลย
หอมแล้ววันหนึ่งได้ เอาได้ของแล้ว
ไม่รู้
เอ้าคือเป๊ะมองหันน่ะ
มองเลย
มองทางหลัง
ก็มันเอ็ดอี อีน้องเอ็ด
ไม่รู้อะไร ไม่กินยัง
มันก็ได้เด้อ
เมื่อยแขน
บ้วงมันตัวมันเป็นเหี่ยวแล้วนะมันจี้ปูดา
มีชา
เดี๋ยวฝากแช่ก่อนแป๊บนึง
โอ้ย
ไปน้ำจิ้มมันเริ่มน้อยลง
มันเริ่มน้อยลง
กัน
ไม่ไม่
หนูจ้า
นี่กินด้วยลูก
เยลลี่ใช่เหรอ
อืมเอาใส่เอาใส่เอาใส่นี่ กัดตุ้ย มีอะไรอ่ะ เฮ็ด
อันนี้สวยมาก
เจ็บแขนแล้วค่ะ
ได้ไหมมานี่โทรศัพท์
ไม่ได้
อันนี้มันเหมือนมันเป็น
อืมได้
ไม่ได้อิ่มแล้วบ่
เหมือนบุ๊กใช่ไหมไม่ลองตัวเหมือนเลยนะ
นะคือไม่กินอีก
ค่ะ เอาน้ำแข็งให้หน่อย
เบน
นี่ได้ซื้อเลือกผักนะเฮาซื้ออยู่บ่
เบนจำ พี่เด้เชื่อไหม
คือมีซื้อผัก
มันเต็มอันเนี้ย
มันเต็ม
อืม
ก็เกิดเห็นไหม
ใช่มันคือไม่เคยรู้
อ้าวเบน
อืม
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
เต่าอันนี้มันยังไม่ลุก
พี่ก็ไม่ได้กินดิ
มันจะเยอะอันนี้นะ
อยากลองกิน
เบนเอาไปปันสอง
อยากลองกินไข่
เดี๋ยวมันสุกไปก่อน
มันสุกอยู่บ่
ไข่
อยู่แถวนี้
มังกรหน่อย กินตัวก่อน
ดู
เบนไข่เนี่ย
ทุกคนมีทุกเห็นอันไฟแห้งๆนะ
มันเต่าแล้วเจ้า มันไม่น่าไฟมัน
เหมือนหมึกไข่
พริกพริกเดี๋ยวดู
รสชาติ
จืด
โอ้ไม่เห็นเลย
มันจืดก็เอาน้ำปลามาเซอร์
ใช่แล้วน้ำปลามันเติม
น้องเหนียวมันเอาเอง
ไม่ทุกคนมาถึง
ค่อยเอาบะสไลด์
ผู้ถือได้จำน้ำจิ้มเก็บ
ผักเนี่ยไปเอาเอง
เก็บ
ดากกระเปะเลยคุณนุ
มันใช่สาหร่าย
เออ
เฮ้ย
น้ำมัน
สไลด์กับโหระพา
น้ำโคกได้นะ
โอเคบอก
เออ
ก็เลย
ก็เลย
แถวนี้นะ
ไม่มีหน่อย
ไม่ว่ะ
มันมันจะเหมือนถุงใต้
หนังเปะเบิดดาก
มีขาวมันก็เหมือน
เอาใส่อีกเอาใส่อีก
ซื้อเลือซื้อเลือตอนป่าอะไรจะมา
มันหมดแล้วเนาะเผ็ดเนาะ สุกหรือยัง
กินแน่
แต่เบื้องบันไดมันสูงยังยังยังเป็นสายอยู่เลย
สุกแล้วล่ะ กิน
เอาลงมาเอาเนื้อลงมา
ต้นป่าไปแล้ว
นะดูอะไรก็มา
โอ้ยลงไป
ไฟไม่แรงเลยว่ะ
นะบรรยากาศดี
หนาวเนาะ
ลมพัดเย็นจ้อย
แรงลงมาเนี่ยมันสุก ตามจุ่มก็อิ่ม
เขาเขาอิ่มตั้งแต่ทีแรก
เอาอยู่บ่เห็ด
ๆเอาเลยซื้อเลย
เอาเห็ดมาอ่อนๆหยุดเลยยี่ชานะ
พี่เอาให้ไหม
เต็มแล้ว
ซื้อเลย
อยากอะไรเอาจุ่มใจ
ไปทางบินเนี่ยมันจัดการ มันมันจะได้อยู่
อยากกลางเอ
เราก็ทำหมูมาหวาน
ตาน้ำแข็งเด้อ
เอาน้ำเส้นนี้ก็ได้น้ำมันมาเลย
แบ่งเอาไปไม่ค่อย
ต้อยต้อยท่านเนี่ยเด้อนะมันไม่แห้งนะเอามา
แล้วเชื่อมได้ไหมไอเพน
เอาท่านมาเติมไหมล่ะ
ไอเบนเอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม
อะไรเนาะ
ไม่อยากยก
คือว่าเหรอ อ๋อ
ทำอะไรน้องนิชานั้น
เออมันจับมันตก
เล่นน้ำเลย พอแล้วลูกพอแล้ว มันหนาว ไม่เอาอุ้ยไม่เอาไม่เอา
อันนี้มันระบอก
ได้ดินน้ำก็ได้ได้ก็
เหมือนเอาเหมือนฉัน
ได้
ไม่เอาไม่เอาคนเก่ง
ทำแล้วของ
น้ำน้ำแข็งนะเนี่ยเอาเดี๋ยวมันตกนะ
มีมีสเต็ปเออ
อ่า
เนี่ยฉันฉันฉันทอดอย่างนี้แล้วก็โรยอันนี้อันนี้
ปิดไว้ได้น้ำแข็งนี่ซุ ป่ามาปิดไว้แม่มันเฟื่อยไปเลยน้ำแข็ง
หมูอะไรเนี่ย อยากอยากกินหมูแต่ได้เน้นกิน
กิน
อ่า
ไม่ได้กินอะไร
เฮ้ยอันนี้ของใครเอานะ
อุ้ย
อันนั้นที่อันบอดที่ข้าวมากันแน่กันจะกินกับข้าว
มันติดตั้งแต่เห็นพอกันแล้วมั้ง
ยาว
มันอ่ะ
เจอผ้าขาว
อืม
จ้า
กินหมูกระทะผ้าขาว
แม่แพ้ขาว
กิน
มามาโอ้เอามาฝากอยู่บ่
ยังกิโลอยู่แม่ข่าวนะ
ได้อะไรมาฝาก
มันก็ห้องหาจะหมออยู่
มีได้
มีได้เด้อ
นี่
แก้ปวดหัวใครจะกินนี่ นะใครไม่เป็นหัวไม่เป็นความดัน
อ่า นี่นะชู ชูกินกับข้าวนะชู
เดี๋ยวไอ้นอกเบน มีกับข้าวก็แล้วฮะมันน่ะ
ราชาศัพท์
ให้กินกับข้าว
เอามาเครื่องไว้
ให้กินให้ดอกคนมีข้าว
อะไร
จำกิน
ใส่ของ
มันมัน
เออตาม
กับข้าว
มัน
ไม่ใช่ของกินกับข้าวนะ
ต้องการแล้ว
มันสุกยังอ่ะ
อะไร
เว้นดูให้หน่อยสุกยัง
ถ้าต้องการนั่นเลยก็กิน
สุกยัง
เมื่อกี้บอก
คือว่ากันมาคือเมย์เขาสวย
กินเลยหมูเอาเลย
แบน
เอามันสุก ถ้าแม่ถ้าแม่งำหยาบหน่อยลงอีก
นี่เออ
เคสนี้ตัวอย่าง กินหมูดิบไหมครับ
บอกอีแค่กดเงินมาเฮ้ย
เอิญสามรอบแล้ว
ด่า
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินหมูเลย
วันนี้ มือก็จะเป็นหมู
อ่ะอ่ะอ่ะ
มือมือกินหมูทอดที่สว่างหูที่สุด หาอะไร ไม่ได้หา เบนเจ็บก่อน ให้ถึงหอดแบบเปรี้ยงปัง น้อย
นี่ไง
มันมันถูกยัง
เดี๋ยว
ถ้าเด็กน้อยก็ไหล
ยำได้อยู่ระวัง
หมูนะ น้ำได้ให้เอาให้เอา
อย่างยังมันนี่
ถ้าแมวมันออกยากหมูนะ
กินยัง
ล็อกอยู่
กินอะไรลูก
อยากกินอันนี้น่ะตัดให้หน่อย
กินอันนี้เหรอ กินกิน
อันไหน กระลำมา
ของอีหล่าบ่นี่
อันนี้เหรอ
จับกินบ่เป็นเด้ออีหล่าเด้อ
เอาไว้
พุ่นน่ะ
อันนี้
กินลูกยายก็ตกจะกินอันนี้เป็น
เอ้ยของกูเอาลงให้กูหน่อย
โอ้โห
ทำไมพวกเจ้ามีแมงกะพรุนอ่ะไม่หาเอาเห็นว่ามันละมหาสมุทร
คีบมาลูกเออ อืม
โอ้ย ลงมหาสมุทร เขาอยากได้แมงกะพรุนก็แบบย่าง
เอ้ย
เขาจะบอกหมู
เฮ้ยร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยไหม
เอ้ย
จากนี้
เปิดเพลง
มีเรา โอ้ย เพลงของเรา เราเล่นนา
เพลงศรัทธามันร้องยังไงนะ
แม่ ค่อยไม่เห็นจะมีแมงกะพรุนขึ้นมานะค่อยกลายเป็นแมงกะพรุนย่างไม่ได้เอาไปดอกดอกเตอร์
เราได้หนังมันกินเนี่ย อย่าไปกินเราเนี่ย
ว้าวบ่ เอาแมงกะพรุนไปย่าง เออโอ้
เหลืออีกเยอะแยะ
เพิ่นเรื่องนี่น่ะ
อะไรวะกระดาษ
แค่ว่าเจ้าหรือเปล่า
เอาอย่างกิน
มีจะเอาอันนี้ลงไปแล้วมันคุยหรือเปล่า
มันทำไมมันยาวจังเลย
หมูแปดร้อยเมตร
โอ้แซ่บแซ่บอ่าตักกินกินกินแล้วไปอาบน้ำนอน
ไม่ถึง ร้อยเมตรเหลือแปด
อันท่านท่านนะแง่ๆเขาเนี่ย ท่านตามนั้นนะ
ทานเปิมทานแน่เนอะจู
เฮ้ยเอาเอาไม่จิ้ม
เอาเอาไปเลยไปดู
แง่แง่
มันสูตรอะไรมันแย่เอาไม่ได้
ไม่เอาลูก
เฮ้ยยังมาขวดได้เฮ้ยอันนี้นะ
เอาไว้ไกลๆอ่ะ ไปขอกับข้าวหนึ่งตอนที่เอาเอาเนื้อไว้ให้หน่อย เนื้อปลาน่ะ เนื้อปลาให้น้องนิชา
นี่ปลานี่ก็ไม่ได้กินหมู เอาเลยค่ะค่อย
ปลาให้นิชาตัวไหนมันสุก
จะรู้ ถูกไม่ถูกโฉลกกับ
กำลังกินอยู่ครั้งแรก
ปลา
ไปพี่เบน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุกแล้วเหรอ ไหนสุก
น้ำหนาละลายอยู่บนมอน่ะ
สายอ่ะ
เราจะจับมันก่อนเนอะคุณจะชูดมันจากโบ
ของเราเราจะสู่
ไม่ชูดดอกมันไม่พอยาย
เดี๋ยว
ได้อยู่เดี๋ยวค่อยเอาเถอะ
เออแล้วจังเจอใหม่ก็ได้เนาะ
เรายังซื้อใหม่
จับอะไรเอา
เราตั้งเอาน้ำ
ผ้าอันลง
ชื่อเออ
ทำไมเห็นก่อนมันเกาะพุ่งขึ้นแล้วเมื่อกี้ ไฟมันไม่แรงเลยแพ้ กำลังจะเติมไฟ พูดขึ้นมาเลย
เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน
พูดไปเติมไฟด้วย
ข้าวมันยาย
อย่าทำสารใหม่นะ
ทำไมมันยาวแค่นี้
แบบขนาดนั้นเลยไหมอะไร
โอ้ ย
กินอันอื่นก่อนก็ได้
ข้าวเย็นไม่มีใครกินเลยเนาะ
ก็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 
อืมอืม
พบกับมหากาพย์ย่างเราต้องกินกันทันเด้อ
ข้าวเย็นไม่มีใครกินเลย
น้ำเค็ม
ได้แล้ว
อันนี้ใช่ไหมอันที่แกะเมื่อกี้เนี่ยอยู่ไหน
ทำ
เอามา
เกือบเอาไว้ที่เลยเนาะ
แพ้
ไหนนะ
คนเรา
แพ้
กินปลาลูกกินปลา
แรกแรกแรกๆก็ยากหลังๆ
เหนื่อยเลยแบบ
กินปลาลูกกินปลา
ก็เฮ้อ
น้ำโคลงมาวะ
เออเออหยัง
ลองเบิ้ง รับจบที่นี่เอง
จิ้มเอาลูกจิ้มเอาเอออู้
ได้
อ้ำอ้ำ
ข้าวที่
ไปอ่ะ
ข้าวที่ฉัน
กับข้าวกินกับข้าว
ลงไข่ปลา
แห้งยังกะ
มากินกับข้าวอ่ะ
ไข่ปลอม
จางแล้วเราก็ต้มน้ำในดอก
มันเป็นไงแซ่บเหรอ อ่ะไอ้ไข่ดำเอาอันนี้ให้หน่อยลง
ไม่เคยกิน
ทำเจ้าเกิดเพราะต้มน้ำในดอก
เอาน้ำปลานะ
เกลียดตัวน้อยเธอก็ไม่เอานะ
จาง
เนี่ย
น้ำปลาฝาแดงดีกว่า
ปลาหมึกเบิดยัง
น้ำปลานะ
เบิ้งน้ำปลาแดงค่ะ
เออไหน
ก่อไม่ส่งบัตรเนาะ
เออ
กินน้ำปลาฝาแดง
ตะเกียบไหน ตายกรี๊ด
ตกนะลูกตกนะ
เท้า เหมือนค่อยลงอันไข่ปลอม
ยามันโตหัง
ไอ้แยงยางดูอะไรลูก
ลงไปแล้วมัน
โดนไป เอาไปเอาไป
น้องยาง
เอา ยอดเอาอัน
เอา
น้ำพริกมาสิ
นี้ด้วยแต่ หากคุณกินไม่หมด
มาเพชรโคตรมาเพชรมาเทลง
ผมจะ ผมจะรับจบ
อืม
เออเดี๋ยวรับจบ
มันเผ็ด
เอาคอยดีจำนี่แม่
เดียว เรียกไข่ปลอมไอ้ไอ้คน
เหลือเป็นหน้าลุงค่ะ
ชอบพูดว่ารับจบเองเนี่ย มันละอิ่มก่อนหมู่
มันมีบอก
เออมากิน
ไม่รู้หรอก
มันมีบอก
ขโมยนะจ๊ะ จะลืม
อืมกินให้หมดจุ๊บพริก
ตอนนั้นที่สอง
เพื่อเป็นท้องป่า
รับจบเอง